เจ้าสวัสดีเจ้าวันนี้ครัวบ้านสวนป้าดาวจะมา ปรับหลังคายกหลังคาขึ้นมา เพราะมันอันเก่ามันต่ำไปนะเจ้าหลังจากที่เราถมดินขึ้นมารู้สึกว่ามันต่ำมันเตี้ยนะเราเลยให้ช่างยกขึ้นไปหน่อยจะได้
เนี่ยด้านต่ำแบบเดิมจะด้านโน้นนะแม่
เนี่ย ต่ำแบบนี้
ด้านโน้นคือต่ำ ส่วนด้านนี้คือยกขึ้นแล้ว
ตอนนี้ ยกขึ้นขนาดนี้เจ้าแล้วก็ต่อขึ้นมาหน่อย
ต่ออีกประมาณฟุตหนึ่ง ดัน ยกขึ้น1 ฟุตยกขึ้น1ฟุตแล้วก็ต่อขึ้นมาอีก1.50
ยกขึ้น
เมตร เพราะว่าด้านโน้นที่เราทำคือมันต่ำไปหน่อยเนาะ
เจ้า
ก็เดี๋ยวถ้าไงเราจะมารีวิวให้ดูเนาะ
หลังจากที่เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะเจ้าเราจะได้ดู ว่ามันออกมาเป็นแบบไหนอย่างใดนะเจ้า
อันนี้เราก็ทำการ ยกหลังคาขึ้นนะฮะ หลังคา ระเบียงเราทำการขยาย ตรงนี้เราก็ใช้แม่แรงดันขึ้น เนี่ยฮะหลังคาที่เรายกขึ้นจะสูงขึ้นประมาณนี้ ระดับเดิมมันคือประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้นี่เราดันขึ้นโดยใช้แม่แรง ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการเสริมเหล็กเสริมโครงเสาไปนะฮะ
เอาใส่ในร่มได้น้ำมันหัว น้ำมันน้ำมัน
เจ้าตอนนี้ช่างเพิ่นก็ ใช้แม่แรงดันขึ้นไป ยกขึ้นแล้วก็ เชื่อม
คือเขาจะดันขึ้นก่อนแล้วก็วัดระดับให้ได้ก่อน
ไว้ก่อน
เดี๋ยวเราก็จะทำการดันเหล็กขึ้น โดยใช้แม่แรงนะฮะ
ใช้แม่แรงดันขึ้นไป
ดันขึ้นไปก่อนแล้วก็ค่อยเชื่อมไว้แล้วก็ จะทำโครงใหม่ เนาะ
ทำโครง เชื่อมยึดชั่วคราวไปก่อนเนาะ
<laughs>
มันจะเบานะปะ ออกได้ละ
เจ้า นี่ละเจ้า หลังคาที่เราได้ต่อเติมนะเจ้า ยกสูงขึ้นประมาณสักเท่าใดน่ะ
30เซนเนาะ
30เซนแล้วขยายออกมาแหมประมาณเมตร50เจ้า
ต่อให้ยาวขึ้นอีกเมตร50เนาะอันเดิมมัน2เมตร60เนาะ
แล้วก็ขยายออกมาแหมเมตร50นะเจ้า หลังคานี่เราก็ไปซื้อเพิ่มเนาะ5,000กว่าของมันแป้งเจ้าประเดี๋ยวนี้นะ
เมทัลชีทเนี่ยขึ้นราคา
สมัยก่อนเนี่ยซื้อ1 6,000กว่าได้ตั้งเยอะเนาะได้ตั้งหลายเม็ดได้นี่อันนี้5,000กว่าเกือบ6,000น่ะแล้วก็
สำหรับเมตร50เนาะยาว12เมตร
ยาว12เมตร และอัน
ค่าแรง
ค่าแรงของช่างก็4,000 4,000บาทเจ้าเนี่ยก็ได้ประมาณนี้เจ้า แล้วก็ไปซื้ออิฐมอนมาเนาะ ประมาณ 2,000 ก้อนเอามาเรียงเจ้า นี่รอให้มันยุบตัวนะเจ้า ก็ได้ประมาณนี้เจ้า อย่างใดก็ฝากติดตามครัวบ้านสวนป้าดาวด้วยนะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเจ้า สวัสดีเจ้า